มันจะออกจังซี่ ตัวตัดของมันอันนี้ มาคัดใส่อันนั้นสิดอก มันก็เลยคัดจากในลงมาได้เอาแค่6คู่จังซี่
ไม่เอา
เลยบ่เอา547 549จังซี่เลยบ่เอานะ แต่ว่าคันเฮาซื้อเต็มๆจังซี่มันจะเข้ามา33งวดแล้ว เต็มๆมัน ก็เลยเอาแค่6คู่เนี่ย47กับ49บ่เอาเลยมาเอาตั้งแต่3นะ
ครับ
5คือเฮาบ่เอาหลักร้อยมันซื่อนะ นี่หลักร้อยมันก็อยากมายากเด้มันก็เลยอยากมาแต่ต้นมันก็เน่าดีๆคันเฮาเอาใน74งวดจังซี่ อันนี้ก็วิ่งให้กันวิ่ง3ตัวมาตัวสายแข็ง
โอ้ละ
มาตัว
อันหลักร้อยนี่ได้012นะครับเนาะ
แม่นเฮาออกกันนะ เฮามาเคลียร์ใส่ตัวนี้ว่าหาบ่มีซื่อๆนี่ 5ในหลักร้อยไม่มีซื่อเองสิแม่ ก็เลยมาเอา3 2 3กับ2เป็นหลักร้อยซื่อบัดนี้มันก็มาเด่นกันเฮามาเอาตัวส้นกันนี่มันสิมัน เด่นที่2มันบ่ มันสิเป็นตัวนี้ก็ได้
อืมครับโอ้หลักเอาหลักร้อยปู เด่นที่สองที
นี่0 1 2
ครับ เด่นที่สองหลักร้อย
คันเฮามาส้นใส่กับตัว2 3 4จังซี่มันก็มาส้นกับที่2มันมา งวดที่ 74
อืมครับ โอ้หลักร้อยเด่นที่สอง
เป็นไปได้3 4แล้วก็4 4ประมาณนั้นสิไป มานี่4นี่บ่เอา นะ
เจ้าค่ะ
4กับ7หลักหน่วยมันนะ แล้วมันก็เดินยาวอยู่หรอก สูตรมันเอา สองสูตรเทียบส้น
เลขเข้าบนหรือล่างเจ้าค่ะ
เลข อันนี้เลขบนนี่นี่
เลขบน
แม่น
17นะเจ้าค่ะ
4กับ7หลักหน่วยไหม
4กับ7หลักหน่วย
เว้ย แม่น มันก็เลย
เอา
ตัว
74สิค่ะ
หลักสิบมันกัน1 2 3 1 2 3 4แต่ว่าไหนเอา1ถึง3นะเอาสองสูตรส้นนะใช่ไหม มันส้นกัน 3
17 27 37นะเจ้าค่ะ
4 7
47
แม่นบัดนี้แต่ว่าเฮาเอาฮอดแต่3 1 1 2 3หลักสิบนะเอา7ไปใส่ซื่อนะ
1 2 3หลักสิบ
แม่นหลักหน่วย
เอามาใส่7
มัน4กับ7เฮาเลยฟันไปที่7ซื่อ มัน
47แม่นบ่ค่ะคันวิ่งสี่
คันเอาทั้ง4ตัว บ่ต้องเอาสูตรส้นไหม มันจะมี1 2 3 4หลักสิบ มันหลักหน่วยมัน4กับ7นะ
4กับ7
มันก็เลยเอาตะหอดกัน <coughs> คันเฮาเอาเศร้ากว่างวดจังซี่ไหม เดินมา20กว่างวด มันจะมีอยู่คู่เดียว คือ37คือ4นะ มันจะมี1
เจ้าค่ะ
7 2 7 3 7นี่ล่ะ มันก็1 4 2 4 3 4มันมี6คู่นะแต่ว่า4บ่เอาจังซี่ไหม
เจ้าค่ะ
ก็เลยเอาฮอดด้าน1 7 2 7 3 7เลยฟันไปที่37ซื่อๆนี่ เด็กนี้เลขดัง
ฟันไป437แม่นบ่เจ้าค่ะ เลขสามตัวแม่นบ่เจ้าค่ะ
เลขตัวเดียว เลขคู่เดียว โอ้
ไม่เอาสี่ไม่ใช่ทั้งสอง
หลักร้อยมันมีอยู่3ตัว
ฟันสาม รักร้อยแค่ไหนเจ้าค่ะ
ร้อยนี่มันคือเดี๋ยว เพื่อมันดี
โอ้ จังได๋สิเบิ่งออกล่ะปู่คือยัง ไล่กาจาแท้
มันเยอะ
เบิ่งบ่ออกดอกปู่
บ่เบิ่งละ
<laughs>
หลักร้อยมันจะ012ไหม หลักร้อย
0 1 2
แม่น
อันนี้แม่นบ่ปู่นี่หลักร้อย012
หลักร้อย012ส่วนหลักหน่วยนี่ เฮาฟันไป4กับ7ซื่อ
4กับ7
โอ้ปู่จับคู่แล้วทั้งเทิงนี่
หลักร้อยนี่เฮามันก็ว่าทันได้หลายดอกมัน มีอยู่27งวดประมาณนี้ล่ะ เฮามาจับใส่งวดที่74งวดที่67จังซี่ไหม ส่วนวิ่งมันบ่ถ้าได้หลุดนี่73งวดมันจะมี2 3 4นี่ล่ะ มันเฮามาเคลียร์ใส่ หลัก10หลักหยังมัน
สาธุคันแม่น37คันแม่นออกมาคนก็บ่ค่อยถือหลายดอก แต่ว่าคันผู้เขาเจ้าไล่เก็บอีหลีเขาเจ้าก็สิถืออยู่เจ้าค่ะ
แม่น เนาะ นี่มันจะมี 1 1 7 2 7 3 7 4 7นี่ล่ะ1
เขาเจ้า
4 2 4 3 4 4 4แล้วก็4 3 4 9
14นี่เป็นเลขล่างสิเจ้าค่ะ
เลขบนนี่นี่ <coughs> อันเว้าอยู่นี่ หลักหน่วยมันซ้นกันได้4กับ7ไหม หลัก10ได้1 2 3
14มันยังอีก24
3 4 4 4
3 4 4 4
คันเฮาเอาตะส้นเซื่อๆนี่มันสิมี1 4 2 4 3 4 1 7 2 7 3 7นะตรงๆไหม
เจ้าค่ะ นี่หกตัวแต่ว่าเป็นเลขบนเบิดบัดนี้เจ้าค่ะ
เลขบน มันเฮาเลยมาเคลียร์ใส่งวดที่67งวดที่67มันจะมี37เท่านั้นล่ะกันเฮาฟันไป
เจ้าค่ะ แต่ชื่อ 37 เท่านั้น
17 17 ก็ออกยาก27ก็ออกยากจังซี่แหม
เจ้าค่ะ
มันจะออกได้แต่37นี่ล่ะกันเฮาเคลียร์ดีๆมันจะได้ตัวเดียว
เจ้าค่ะ
ด้วยคักๆ
<laughs> สาม
ข้าเจ้าบ่มาเด้ตัวนี้ข้าเจ้าบ่มาเด้
โอ้ปู
แม่นก็เจ้ามา17พี่
17 17 97
เลขวิ่ง
โอ้เหล็กวิ่ง
67นี่หยังแน่นอนบัดนี้เนาะ เท่านี้ละบัดค่ะ ที่มี 7แล้วก็95
โอ้
96ไปสินะเจ้าค่ะ ข้าเจ้ามา ที่เรียกดังข้าเจ้าเด้นี่ที่ข้าเจ้าบ่ขายให้เฮาน่ะไปเจ้าค่ะ
อ่า
โยมแม่บอกว่านี่ข้าเจ้าบ่ขายเด้อ1771 7667 7997
เออ
0770ไปสิบ่น้องบ่ขาย
ร้อยบนใส่ร้
6776 แล้วก็
แต่มันก็ ฉันก็มีนี่นะ
อยบน
9669 9559 เจ้าค่ะหลวงปู่บ่ขาย
สูตรนี่ มาใส่กับสูตร มันส่วนหนึ่งโอ
บ้านนั้น้นี่บ่ขายเอาไป บ้านนั้นนี่เมืองอันนี้บ่ขายย่านแห้ง
กันมันปล่อยกันสิปล่อย37
คัน 37
47 49นี่ล่ะ3คู่แต่ว่าหนึ่งที่ เด่น37ตัวเดียวนี่ล่ะ
เจ้าค่ะ
กันก็มันเดินตามสูตรนะ กันมันนี้สูตรนี้ยัง
เจ้าค่ะ หลวงปู่ซื้ออีหยังแล้วลอตเตอรี่
โอ้ย ลอตเตอรี่ว่าท่านได้บายอยู่
ตั้งแต่บ่ายสิ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อแอดที่บ่ได้เขียนบ่ได้ลอกไม่เอาลายมือของปูนี่เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่34ปูให้วิ่ง7กับ9เด้อพี่น้องวิ่ง7บนเด้อพี่น้องบน7กับ9อันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็มนี่ก็47 49 39 37 59 57อันนี้คือชุดเต็ม พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อให้สังเกตตัวสีแหล่ๆพี่น้องเฮาสังเกตตัวสีแหล่ๆเด้อ ปูยังพันในคัดยังพันในเน้นให้ได้พี่น้องอันนี้ปูจับคู่ให้ชุดเต็มคือ47 49 39 37 59 57มีฮอดเลข3ตัวเด้อพี่น้องนี่3 4 7 3 4 9 2 3 9 2 3 7 2 5 9 2 5 7เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ที่บ่ได้เขียนบ่ได้ลอกไม่เอาลายมือของปู เอาลายมือของปูเลยพี่น้องเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
นี่ก็มาแล้ว
เอาปูคือว่า33อันนี้ปูคือเขียน34ซั่น
เอามัน33งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ 34นี่เดินมา33งวด
อ๋องวดที่14
นี่งวดที่34อันนี้แล้วจับกับตัวนี้ ตัวนี้ เลขวิ่งบ่ทันได้หลุดเด้ วิ่ง2ตัวบนนี่
แม่นอยู่ครับแต่ว่าเลขวิ่งเก่งอีหลีเดือนที่ เลขวิ่งปูยังบ่หลุดจังหวัดอยู่ เลขวิ่ง สายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังนะครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยโอ้ผู้ทุนหลาย
ส่วนเลขวิ่งนี่มันจะมาได้ถึง110หน่วยเลยนะ
อ๋อ
มันจะบ่หลุดยาก
หน่อย
นี่ก็ว่าเลขวิ่ง ส่วน3กับ5เขาบ่ทันได้หลุดด้วยกัน3กับ5มาตัวสิว่า ตัวใดสิมา100ตัวใดสิมา10จังซี่นะตัวใดสิมาหน่วยจังซี่นะ
ครับ
มันก็4กับ2กับ หลุดยากคือกัน งวดนี้ก็เลยมันมีสิทธิ์ มันสิมีสิทธิ์อยู่ออกน้ำกัน เพราะวันบ่ซ้นกันแหม110หน่วยก็เลยจับ110หน่วย นี่กันเต็มๆของมันล่ะนี่ มันจะมีอยู่1 2 3 4มี8ชุด
แปดคูณบ่ครับ
แม่นนี่8ชุด
ตัวเลขสามตัวนะครับนี่
แม่น3 ตัวนี่เตือนดีดีเด้
เนาะมี หาซื้อลอตเตอรี่อะไรไหมครับเนาะมันมี
<coughs> ถึงบ่ตรงกับโต๊ดนะ
ครับ
นี่ทั้งเต็งทั้งโต๊ดเลย
แม่นอยู่
นี่เขาเครียดเฉพาะ33งวดนี่มันจะออกจังซี่ ตัวตัดกันมันอันนี้ มาคัดใส่อันนั้นสิหรอก มันก็เลยคัดจากในลงมาได้เอาแค่6คู่สิ
ไม่เอา
เลยบ่เอา547 549สิเลยบ่เอานะ แต่ว่ากันเฮาซื้อเต็มๆจังซี่มันจะเข้ามา33งวดแล้ว เต็มๆมัน ก็เลยเอาแค่6คู่นี่47กับ49บ่ เลยมาเอาตั้งแต่3นะ
ครับ
5คือเขาบอกหลักร้อยมันซื่อนะ นี่หลักร้อยมันก็อยากมายากเด่นมันก็เลยอยากมาแต่ต้นมันก็เน่าดีๆคันเฮาเอาใน74งวดจังซี่ อันนี้ก็วิ่งให้กันวิ่ง3ตัวมาตัวสายแข็ง
โอ้ละ
มาตัว
อันหลักร้อยนี่ได้012นะครับเนาะ
แม่นเฮาออกกันนะ เฮามาเคลียร์ใส่ตัวนี้ว่าหาบ่มีซื่อๆนี่ 5ในหลักร้อยไม่มีซื่ออีกแบบ ก็เลยมาเอา3 2 3กับ2เป็นหลักร้อยซื่อบัดนี้มันก็มาเด่นกันเฮามาเอาตัวส้นกันนี่มันสิมา เด่นที่2มันบ่ มันสิเป็นตัวนี้ก็ได้
อืมครับโอ้หลักเอาหลักร้อยปู เด่นที่สองสิ
นี่0 1 2
ครับ เด่นที่สองหลักร้อย
คันเฮามาส้นใส่กับตัว2 3 4จังซี่มันก็มาส้นกันที่2มันมา งวดที่ 74
อืมครับ โอ้หลักร้อยเด่นที่สอง
เป็นไปได้